สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Clash of Clans นะครับ ตอนนี้ <coughs> บ้านใหญ่ของผมเองนะครับ อยู่ที่ศาลากลางเลเวล สิบสาม นะครับ ก็ เพิ่งอัพ มาจากบ้านศาลากลางเลเวล สิบสอง นะครับ ซึ่งอุปกรณ์สิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับ ตันที่เลเวล สิบสอง หมดทุกอย่างแล้วนะครับ ยกเว้น ปัวเด่นนะครับที่ ยังเลเวล สามสิบเก้า นะครับ ในส่วนของผู้กล้าอื่นๆนะครับ ก็ เลเวลตันที่บ้าน สิบสอง หมดแล้วนะครับ หกสิบห้า นะครับ ก็ต้อง ไล่อัพ นะครับ ให้ เลเวล ผู้กล้านะครับ <coughs> ตันที่บ้าน เลเวล สิบสาม นะครับ ก็น่าจะประมาณ รู้สึกว่าจะ เจ็ดสิบ ห้า นะครับสำหรับ คิงควีนนะครับ แล้วก็ปัวเดนนี่รู้สึกว่าจะ ห้าสิบ นะครับ ตันที่บ้านเลเวล สิบสาม นะครับ แล้วก็จะมี J อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เราต้องรีบอัพนะครับ ก็ช่วงนี้ยังไม่อัพนะครับ หยุดพักก่อนนะครับ เนื่องจากมี กิจกรรม วอลลีกนะครับ เข้ามานะครับ เราก็ต้อง ทำการเก็บเหรียญก่อนนะครับ ก็ มาติดตามชมกันนะครับ ว่าจะสามารถอัพ อุปกรณ์สิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับ ให้ตันภายในเดือนธันวาได้หรือไม่นะครับ เอาละครับ วันนี้เราขึ้นบ้าน สิบสาม มาหมาดๆเนี่ยนะครับ เราจะมาลองใช้ ทหาร ที่เรามีอยู่นะครับ ไปตี บ้าน สิบสาม คนอื่นนะครับ โดยวันนี้เราจะใช้ค้างคาวนะครับ ท่านผู้ชม ก็เป็น สูตรค้างคาว เจ็ด ขวดนะครับ ก็ รู้สึกว่าค้างคาวของเราที่เลเวลตันที่บ้าน สิบสาม ก็จะเป็น เลเวล ห้า นะครับ ก็จะมีค้างคาวทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัวต่อหนึ่งขวดนะครับ นี่ครับ เราเอาไป เจ็ด ขวดก็จะ มีค้างคาวทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตัวนะครับ แล้วก็เอาน้ำยาแช่ไป แช่อ่าพวกอ่า ป้อมพ่อมดนะครับ นี่ครับ ป้อมพ่อมดเนี่ย ค้างคาว โดนทีเดียวนะครับค้างคาวหายเลยนะครับ แล้วก็ตัวตัวนี้นะครับ อ่าเครื่องยิงหินเนี่ยนะครับ บ้าน สิบสาม เนี่ยครับ โดน ตูมเดียวเท่านั้นครับค้างคาวก็หายเหมือนกันนะครับ แล้วก็สารวานะครับ ที่ ควรระวังนะครับ ก็เป็นสารวาหลายเส้นเนี่ยนะครับ ถ้าเส้นเดียวไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะใช้ค้างคาวไปถล่มบ้านคนอื่นได้สามดาวหรือเปล่านะครับโดยกองกำลังที่เราจะนำไปด้วยก็จะมี อ่าเยตินะครับแปดตัวนะครับแม่มดสิบเอ็ดตัวนะครับแล้วก็จะเป็น ระเบิดเพื่อเปิดกำแพงนะครับไป สี่นะครับแล้วก็เป็น อ่า ธนูไปหนึ่งนะครับเพราะมีเศษนะครับ แล้วเราก็จะนำ อ่าเครื่องจักรถล่มของเราไปนะครับก็คือ ศิลาจอมถล่มนะครับ นี่ครับศิลาจอมถล่ม นำติดไปด้วยนะครับแต่เราจะไม่เอาทหารแคนไปนะครับ แล้วก็ผู้กล้าของเราก็เลเวลตันที่ โดยมากจะตันที่บ้านสิบสองนะครับ ประมาณนี้นะครับส่วน J ก็เลเวลเจ็ดเองนะครับน่าจะใช้ประโยชน์ไม่ได้มากสักเท่าไหร่นะครับ ก็ลองไปชมกันครับว่าจะ ได้สามดาวหรือเปล่านะครับสำหรับ สูตรค้างคาวโดยไม่ใช้ทหารแคนของเรานะครับเราจะไปลองกันสักสามตานะครับตาสุดท้ายเราจะใช้ทหารแคนนะครับดูว่าจะได้สามดาวหรือเปล่านะครับไป เอาละครับเราเจอบ้านที่เราจะทำการโจมตีแล้วนะครับมุม ขวาบนนะครับที่เราจะทำการลงนะครับก็มีป้อมพ่อมดอยู่สามป้อมนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะทำการ ลงเยตินะครับ สองมุมนะครับ เป็นมุมล่างกับมุมบนนะครับทางด้านขวามือนะครับ ก็ลงไปเยติหนึ่งตัวเพราะแม่มดสองตัวนะครับแล้วก็อีกมุมนึงก็เยติหนึ่งตัวเพราะแม่มดสองตัวแล้วก็เยติลงไปหมดนะครับแม่มดลงไปหมดนะครับ ระเบิดตามไปนะครับ แล้วก็ปล่อยคิงปล่อยควีนปล่อยปู่ลงไปนะครับแล้วก็เจลงไปด้วยนะครับแล้วก็ศิลานะครับ ตอนนี้ก็ดูจังหวะนะครับปล่อย skill ของคิงก่อนนะครับแล้วก็ของปู่ตามมานะครับเพราะปู่ใกล้ตายแล้วนะครับ ต้มเรียบร้อยนะครับก็ปล่อย skill เจนะครับ แล้วก็ควีนเลยนะครับ แช่บ้านไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็ ทำการ ถล่มบ้านไปนะครับ แล้วก็แช่ที่เสาละวาสักหนึ่งทีนะครับ ตอนนี้เหลือยาแช่อีกสองนะครับปล่อย อ่าค้างคาวเราดีกว่านะครับแช่ไปทีนึงแล้วก็ค้างคาวลงไปนะครับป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 ับเข้าไปนะครับ แล้วก็ ยังไง เหลือน้ำยาอีกหนึ่งขวดนะครับ แช่ไปที่นี่ครับบอมพ่อมดของเรานะครับเกือบนะครับ ตอนนี้ ผู้กล้าเราเหลือสองท่านนะครับ ก็คือ คิงกับเจนะครับ แล้วก็ฝูงค้างคาวของเรานะครับกำลังควบคุมสถานการณ์อยู่นะครับ ตอนนี้เวลาค่อนข้างเหลือ เยอะนะครับ นาทีกว่าๆนะครับ แล้วเราก็ทำการเก็บสามดาวไปได้นะครับสำหรับตาแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตาที่สองกันนะครับ ว่าจะเก็บสามดาวได้หรือเปล่านะครับ เอาละครับ มาดูกันที่บ้านหลังนี้นะครับ ก็สำรวจก่อนนะครับว่าป้อมพ่อมดอยู่ทางด้านไหนเยอะนะครับ ก็มุมล่างเลยนะครับ รู้สึกว่าพ่อมดจะมีอยู่สามป้อมนะครับ ก็จะลงมุมล่างนะครับ เราก็จะทำการปล่อยเยติลงไปด้าน ขวาล่างนะครับหนึ่งตัวแล้วก็แม่มดสองตัว ซ้ายหนึ่งตัวแม่มดสองตัวนะครับ แล้วก็เยติเรียงหน้ากระดานแล้วก็ แม่มดนะครับ ปล่อยระเบิดลงไปตรงสามเหลี่ยมนะครับ ปั๊มนะครับ แล้วก็ ศิลาคิงควีน ปู แล้วก็เป็นเจนะครับ ตามไปนะครับ เข้าไปข้างในนะครับ ป้อมพ่อมดหมดแล้วนะครับสามป้อมนะครับ เดี๋ยวรออีกสักแป๊บนะครับ กด skill ของ skill ครับ ไม่ใช่ skin ครับ ของคิงนะครับ ทำลายบ้านไปนะครับ ชอบพูดผิดตลอดนะครับ ตอนนี้เข้าไปแล้วครับ ด้านในนะครับ แล้วก็กด skill ของปู่ไปเลยนะครับ ปั้มเข้าไป เป็นอมตะชั่วคราวนะครับ แล้วก็รอจังหวะกด skill ของเจไปเลยนะครับ ก่อนที่เจเราจะตายนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ skill ของควีนนะครับ กดไปเลยนะครับ แล้วก็แช่ไปทีหนึ่งนะครับ เพื่อ การช่วยเหลือนะครับ ของผู้กล้าของเรานะครับ เสร็จแล้วก็ทำการปล่อยค้างคาวนะครับ ไม่มีป้อมอะไรที่จะทำลายค้างคาวได้แล้วนะครับ เหลือพ่อมดอยู่ป้อมเดียวนะครับ ซึ่งผู้กล้าเราก็จัดการไปที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ฝูงค้างคาวของเราก็บินอย่างสบายใจนะครับ ไม่มีอะไรจะทำอันตรายได้แล้วนะครับ เหลือน้ำยาแช่อีกสองขวดนะครับ แล้วก็ธนูอีกหนึ่งตัวนะครับ ปล่อยทิ้งไปเลยครับ แล้วก็ธนูปล่อยเล่นไปเลยครับ เรียบร้อยครับ เก็บสามดาวรอบที่สองได้แล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้เราจะใช้ทหารแคนนะครับท่านผู้ชม นี่ครับและรอบสุดท้ายของเรานะครับ ของวันนี้นะครับ ที่เราจะใช้ทหารแคนไปนะครับ ก็เป็นรถยิงท่อนซุงนะครับ หนึ่งคันนะครับ แล้วก็เป็นน้ำยาแช่สองนะครับ ผู้พิทักษ์พงไพรสองแล้วก็พ่อมดหนึ่งแล้วก็เป็น ธนูนะครับ เศษธนูอีกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารอบสุดท้ายนี่นะครับ จะชิวเหมือนสองรอบแรกหรือเปล่านะครับ ไปตามไปชมกันครับ เอาละครับ และบ้านรูปหัวใจหลังนี้นะครับ ที่เราจะทำการโจมตีครั้งสุดท้ายโดยใช้ทหารแคนรอบนี้นะครับ เดี๋ยวขอทำการ ดูก่อนนะครับว่าจะ ลงทางไหนนะครับผมว่าจะลงทาง ด้านบนดีกว่านะครับ เจาะมาทาง หัวใจด้านบนนะครับ ก็ทำการเปลี่ยน ศิลาเป็น รถ ยิงท่อนสูงก่อนนะครับ ปล่อยเยติซ้ายบนหนึ่งตัวแม่มดสองตัว แล้วก็ ขวา เยติหนึ่งตัวแม่มดสองตัวนะครับ แล้วก็เยติเรียงหน้ากระดาน แล้วก็ทำการปล่อยแม่มดให้หมดเลยนะครับ เรียงหน้ากระดานเหมือนกันนะครับ ปล่อย รถยิงท่อนสูงนะครับ แล้วก็ ปล่อยระเบิดก่อนนะครับ เพื่อทำการเปิดหน้าก่อนนะครับ แล้วก็คิงควีน ปู่วอร์เดนนะครับ แล้วก็เจลงมานะครับ มาแล้วครับ ผู้กล้าของเราลงมาเรียงกันข้างล่างนะครับ เสร็จแล้วกด skill ของปู่ไปเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นอมตะชั่วคราวนะครับ เสร็จแล้วก็ กด skill ของเจก่อนนะครับ ตอนนี้ก็กดน้ำยาแช่ลงไปที่บ้านก่อนเลยนะครับ แล้วก็ใช้คิงเปิดกำแพงทางด้านขวาหน่อยครับ ไม่งั้นจะเดินไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็แช่ไปที่บ้านอีกหนึ่งทีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ้านจะไม่แตกนะครับ แล้วก็กด skill ของ queen ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรารอดูว่าจะปล่อย อ่า ค้างคาวนะครับ แช่ไปทีก่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยค้างคาวไปเลยครับ ตรงเสาลาวานะครับ แตกไหม แตกแล้วครับ แล้วก็แช่ไปอีกทีครับ ต้องใช้อย่าง ระมัดระวังนะครับ ช่วงนี้เหลืออีกสองขวดนะครับ รอดไหมแช่ไปที่ป้อมพ่อมดนะครับ เอาครับ ตอนนี้เหลือขวดเดียวนะครับ ถ้าป้อมพ่อมดยิงมาแช่ไปก่อนนะครับ ถ้ายิงมานี่หมดทั้งฝูงเลยนะครับ เอาละครับ ช่วงนี้ ไม่มีทหารเหลือแล้วครับ เหลือธนูอย่างเดียวครับท่านผู้ชม โอ้โหผู้กล้าเรียบไปหมดแล้วครับ นิวสาวทหารแคนมาด้วยนะครับ สู้สองตาแรกไม่ได้เลยนะครับ อยู่อยู่อยู่แค่ ฝูงค้างคาวอีกเล็กๆฝูงหนึ่งครับ แล้วรู้สึกว่าจะเจาะยากซะด้วยนะครับที่เก็บน้ำทองกับน้ำม่วงเนี่ยครับ รู้สึกว่าถ้าตันแล้วนะครับเจาะยากเหมือนกันนะครับกว่าจะแตกนะครับ นี่ครับ เรือที่เก็บน้ำม่วงนะครับ ไม่ง่ายเหมือนกันครับ เห็นไหมครับว่าถ้าอัพตันแล้วนะครับถ่วงเวลาได้ดีนะครับเวลาเหลือยี่สิบหกนะครับไม่รู้ว่าจะ ผ่านหรือเปล่านะครับ ซาเอา อ่า ฐานแคนมาครบครบเลยนะครับ ผ่านเปล่านะครับรอลุ้นกันครับ เห็นไหมครับเจาะเข้ายากนะครับ มันตันแล้วครับ สำหรับที่เก็บน้ำม่วงนะครับอ้าว ตอนนี้เหลือเวลาอ้าวทันเวลาครับเกือบ ให้รอดนะครับ นี่ขนาดเอาทหารแคนมาด้วยนะครับยังเกือบไม่รอดเลยนะครับท่านผู้ชม จะเห็นได้ว่าการอัพอุปกรณ์ต่างๆให้ตันเนี่ยนะครับมีผลต่อการเล่นนะครับท่านผู้ชม สามารถกันสามดาวได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับค้างคาวของเรานะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ